ตอนนี้ก็บ่าย2 โมงท่านก็อาจจะได้กลับบ้านเร็ว ยังไงก็ต้องปีหน้าฟ้าใหม่ก็คงจะรบกวนท่านมาร่วมกิจกรรมเหมือนเดิมเช่นเคย ตอนนี้ก็คงจะ มอบไปทางทีมงานท่านอาจารย์โฆษกนะครับเรือทั้งสองลำนี้ พลังหนุ่ม79กับเดชนาคาเป็นตอนนี้คู่ที่เที่ยวที่22เข้าทุนปล่อยแล้ว มีผลมากๆครับสำหรับคู่นี้มีผลมากๆ
ขอบคุณท่านอาจารย์ครับ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่น้องชาวอินแปงด้วยนะครับที่เป็นผู้เสียสละนะฮะไม่ยอมเอาสักรางวัลหนึ่งนะครับก็ต้องขอบคุณตรงนี้ด้วยนะครับ
โอ้ยเจ้าเว้าเงียบเว้าเงียบถอ บ่แม่นหมายถึงเราพี่น้ำใจนักกีฬาแหละแม่เราบ่เอาที่ใดเราคือว่านั่นละ ดาผำน่ะน้องข่อยนี่เดี๋ยวนี้ ดาวหำมาละ
เอาละครับพี่น้องเรือเที่ยวนี้พลังหนุ่ม79อยู่ร่องน้ำสีแดงเด็กมาคำร่องน้ำเงินออกมาแล้วจ้า เอาละครับท่านผู้ชมจ๋าออกมาก็ไม่ธรรมดาแล้วว่ายังไงพลังหนุ่ม79ร้อยเอ็ดเจอร้อยเอ็ดแล้วก็เด็กนะครับเด็กนะครับจะยอมหรือไม่ยอมเที่ยวนี้ท่านผู้ชมบอกว่าหรือว่ากรรมการทางประธานตัดสินบอกว่ามีปัญหาแน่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 นอนเอาแล้วเอาแล้ว ครับเอาละครับไม่ดังเอาละครับเริ่มดังแล้วพลังหนุ่ม79อยู่ร่องน้ำที่แดงเด็ดนาคำอยู่ร่องน้ำมันตอนนี้ใส่กันมาแบบเนิบเนิบพยับพเยอะแม่ต่างคนต่างพายมาแบบช้าๆมาแบบช้าๆเป็นจังหวะ slow motion
โอ้ น้อง พร จ้าพรวันนี้ขอนอนกับน้องพรด้วยได้ไหม พี่คน จังหินไร ขอมาอาศัย อย่าได้ตัดรอง
เอาละครับตอนนี้ไม่ต้องออมมือออมไม้กันแล้วเริ่มจะขยับขยื่นเคลื่อนกันแล้วมั้งไม่ธรรมดาเดียวพลังหนุ่ม79เขาบอกว่าแพ้ก็แพ้ไปชนะก็ชนะไปเดียวนะเขาบอกว่าชนะอย่างเดียวเอาละครับเมื่ออยากชนะต้องใส่กันมาใส่กันมาใส่กันมา ใส่กันมาแล้วจ้ะแล้วก็จ้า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  โอ้ยฟังเสียงจ้าจ้าพี่น้องจ๋าอย่าเพิ่งหยุดหายใจนะเดี๋ยวจะไปพบกับจบข้อวานก่อนเอาแล้วครับใส่กันมาว่ายังไงพลังหนุ่ม79พี่น้องจากร้อยเอ็ดวันนี้ร้อยเอ็ดเจอร้อยเอ็ดเดชนาครับก็ร้อยเอ็ดเหมือนกันใส่กันมาโอ้ยหัวเรืออยากดูไม่ออกอยากบอกไอ้ตุนว่าหายใจอยู่หายจะไปแล้วครับท่านผู้ชม เอาละครับมาถึงตอนนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเดชนาคำเริ่มขยับนี้เดชนาคำเริ่มขยับนี่ สุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย
ไม่รอช้าในการตัดสินเที่ยวที่ 22
เอาละครับ